ในวันที่บอกลูกน้องตัดต้นไม้เคลียร์พื้นที่บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยค่ะฝนตกฉ่ำก็ไม่ได้ทำนะคะอัปเดตน้ำหนักวันนี้ค่ะว่าจะรอให้ถึง
สรุป คะ ว่า
80 แล้วค่อยถ่ายคลิป ปรากฏว่าเหงามากค่ะ ขออัปเดตเลยแล้วกันอยากกินข้าวผัดพริกน้ำปลาค่ะ
วันนี้
ก็เลยจัดเลยน้ำปลาทำเองคือ
พริกน้ำ
the best มากเลยค่ะ แอมชอบรสเปรี้ยวเค็มหวานของพร้อมลงกระทะแล้วค่ะทุกคนไปผัดกันเลยบ้างค่ะทุกคนหน้าตาข้าวผัดของแอมน่ากินไหมคะข้าวผัดแอมก็จะไม่ปรุงเยอะนะคะ
เตรียมของ เป็นยังไง ตัว
ทุกคนมากินกับพริกน้ำปลาเอารสมากเบบีก็จะชวนแม่เล่นทันทีค่ะ
มาถึงร้าน
วันนี้คุณย่าไม่อยู่แม่รับบทคูณ2เท่าไปเลยเป็นไรนะคะ
แต่ไม่
ฟอร์จูนกินข้าวนอนหลับเป็นเวลามากค่ะเบาแรงแม่ขึ้นเยอะเลยแล้วกินข้าวผัดที่เตรียมมาค่ะ
พอเที่ยง
มื้อเช้าแอมกินเป็นโยเกิร์ตกับกล้วยนะคะแต่ลืมถ่ายเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวลูกเอาโทรศัพท์ไปถ่ายคลิปค่ะเต็มมือถือเลยก็มาเล่นกับลุงคิวนะคะ
แอบไป ตกเย็น
ลุงก็เปิดเพลงลูกก็เต้นฉ่ำดื้อฉ่ำเลยค่ะ ทุกคนตลกมากสเต็ปแล้วนะคะ
ดูส
ทุกคน3ขวบส่งไปเรียนเต้นแน่นอนเต้นน่ารักปุกปิกปุกปิกมากๆเอ็นดูลูกมากเลยค่ะเย็นปะปาขึ้นมาจากสวนกล้วยมากินขนมอ้างลูกสงสัยหิวแล้วแหละพากลับบ้านกันเถอะฟอร์จูนกินข้าวผัดไป3มื้อแต่ก็กินหมดทุกมื้อนะคะ
5 โมง วันนี้
บอกสามีว่าพรุ่งนี้อยากกินหมาล่าสามีพาไปตักเลยค่ะ บอกเธอตักกินคนเดียวนะเขาไม่กินนะดูคนไม่กินเท่ากับ
จะรอ ก็
ไม่กินนั่นแหละค่ะทุกคนอีเย็นมาขอออกกำลังกายสักชั่วโมงแล้วก็ดูคอนเสิร์ตไปด้วยนะคะกำลังกายเสร็จเหงื่อกำลังออกดีก็เลยมานั่งทำบัญชีสักแป๊บก่อนไปอาบน้ำอาบน้ำวันนี้ก็จะสครับผิวไปด้วยนะคะ
ตกเย็น ออกคะ ค่ะ
ทุกคนไม่ได้สครับนานแล้วปกติจะสครับประมาณอาทิตย์ละ2 ครั้งคนอำรู้สึกตัดสินใจผิดมากที่ไปตัดหน้ามารู้สึกมันเด๋อๆยังไงไม่รู้ตลกก็จะกินกูต้าแบ็กเมจิกไป2แคปซูลแล้วก็ไปนอนนะคะ
ทุกคน ก่อนนอนอะ
ทุกคนเจอกันพรุ่งนี้นะคะ